เรามีเป้าหมายยังไงบ้างคะสำหรับ
อืม
Arise
ต้องบอกว่าตัวเป๋าตังเนี่ยมันถูกออกแบบมาเป็น Open Platform เนาะตอนนี้เองอาจจะเห็นว่าเออเนี่ยเริ่มมีฟีเจอร์ใหม่ๆ เรามองว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้กับสังคมไทยเนี่ยสามารถเข้าถึงตัวดิจิตอลได้ พนักงานตอนนี้ที่เรารับมาเนี่ยปีแรกเนี่ยเรา plan ที่จะรับ สองร้อยยี่สิบสอง คน
โอ้โหสองร้อยยี่สิบสอง คนนี่คือเยอะมาก
แต่ ห้า ปีเนี่ยเราต้องได้ หนึ่งพันห้าร้อย
ซีจะบอกได้ไหมคะว่าหัวใจสำคัญของ Arise by INFINITAS นี่คือเรื่อง people เลย คือเรื่องคนเลย
ใช่ครับ
ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทุกวันนี้คนไทยคุ้นชินกับชีวิตดิจิทัลเพราะแอปเป๋าตังค่ะ ที่เริ่มต้นจากการเป็นกระเป๋าเงินดิจิทัลจับจ่ายใช้สอย รวมไปถึงรับการช่วยเหลือจากภาครัฐผ่านโครงการต่างๆ อย่างคนละครึ่งแล้วเที่ยวด้วยกัน ตอนนี้ยอดคนใช้เลย สามสิบสี่ ล้านรายเข้าไปแล้ว คนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จสิพามารู้จักกับ INFINITAS ค่ะ by กรุงไทย บริษัทนี้เหมือนกับฟินเทคย่อยๆ ที่ตั้งขึ้นมาพัฒนาแพลตฟอร์มบริการใหม่ๆนะให้ตอบโจทย์คนไทยมากขึ้น ต่อมาเขาได้ร่วมมือกับบริษัทระดับโลกอย่าง Accenture เปิดบริษัทร่วมทุนชื่อ Arise by INFINITAS เน้นการสร้างบุคลากรด้านไอทีเพื่อเป็นกำลังสำคัญของประเทศค่ะ วันนี้สิพาไปอัปเดตว่าเกือบปีนึงที่ผ่านมามีความก้าวหน้ายังไงบ้าง บริษัทนี้มีเป้าหมายยังไงบ้างคะสำหรับ Arise
จริงๆเราเรามองว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้กับสังคมไทยเนี่ยที่สามารถเข้าถึงตัวดิจิตอลได้ คนไทยทุกคนสามารถเข้าถึงดิจิตอลได้ นั่นคือ
อืม
purpose ในการที่เราจะตั้งขึ้นมา
เรามองกลุ่ม mass consumer เลย
ใช่ มองทุกๆ segment ทุกๆ aging ของเด็กนักเรียนนะครับ หรือว่าพวก first jobber หรือว่าเป็นนักศึกษา หรือว่าจะเป็นคนทำงาน หรือว่าผู้สูงอายุก็ตาม ก็สามารถใช้แอปพลิเคชันของเราได้นะครับหรือใช้บริการทางด้านเทคโนโลยีของเราได้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วความแตกต่างระหว่างตัว INFINITAS กับ Arise by INFINITAS
อือฮึ
แตกต่างกันยังไงบ้างคะ
คือ INFINITAS เองเนี่ยจะเป็นเหมือนกับว่าบริษัทที่เป็นฟินเทคแล้วกันเทคโนโลยี
อืม
แต่คือจะเป็นในมุมกว้าง
ค่ะ
เนาะก็จะมีหลายๆ skill ที่เป็นเรื่องของเทคโนโลยีด้วยรวมตั้งแต่
อืม
พี โอ ยัน developer นะครับยัน
อื
Tester เลยทั้งหมดนะครับ
ม
แต่ขาที่เป็นตัว Arise by INFINITAS เนี่ยจะเป็นเหมือนกับ Deep Tech มากกว่า
อืม
จะเจาะแต่ละเทคโนโลยีนะครับเพราะเราต้องการสร้างบุคลากรนะที่เป็น expert ในแต่ละเรื่อง
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Cloud เรื่องของ เอ ไอ นะครับหรือว่าเรื่องของการเขียน Programming Mobile Application ต่างๆนะครับตรงนี้รวมทั้งการออกแบบสถาปัตยกรรมในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยทำยังไงให้เราสามารถรองรับผู้ใช้งานจำนวนมหาศาลได้นะครับ
อืม อืม
ใช่ครับ เพราะจริงๆ ต้องบอกว่าตัวเป๋าตังเนี่ยมันถูกออกแบบมาเป็น Open Platform เนาะตอนนี้เองอาจจะเห็นว่าเออเนี่ยเริ่มมีฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่มันไม่ใช่เกี่ยวกับธุรกรรมที่เป็นของแบงก์ตรงๆ อย่างเช่นพวกขายทองเนาะก็
ค่ะ อา
เข้ามาอยู่ในเป๋าตังด้วย มีกระเป๋าสุขภาพนะครับซึ่งตรงนี้มีประโยชน์มากๆเลยกับคนไทยนะครับ
ค่ะ
ก็คือว่าอยู่สามารถรู้ได้เลยว่าเรามีสิทธิ์อะไรบ้างในการรักษาพยาบาลนะครับ ในแต่ละอายุในแต่ละเพศ
อืม
ซึ่งบางทีเราอาจจะไม่รู้
อืม
อันนี้ก็เราไปสามารถดูได้เลยในตัวกระเป๋าสุขภาพ
อยากรู้ว่าจริงๆ แล้วการไปจับมือร่วมกันกับ Accenture เนาะการจับมือหรือความร่วมมือนี้มันมันสร้างมิติใหม่ๆ อะไรได้บ้างคะ
จุดเริ่มต้นเลยตอนที่เราจับมือ Accenture เนาะสิ่งที่เราเห็นจุดแข็งของ Accenture คือเขาเป็น global company
อืม
นะครับเป็นแข็งในเรื่องของการ consult นะครับเรื่องของ knowledge นะครับเพราะเขามีพวก เอส เอ็ม อี เยอะ
อื
มากทั่วโลกนะครับในหลาย
ม
ๆ area การที่เราจะจับมือเขาเพื่อที่จะสร้างบุคลากรพัฒนาบุคลากรพัฒนา talent ของเรา
อื ม
เพราะตอนนี้ประเทศไทยเองเนี่ยถามว่าตลาดแรงงานเราเนี่ยแข่งขันกันค่อนข้างสูงเนาะแล้วก็น้อง
ค่ะ
ๆ ที่จบใหม่มาบางทีเนี่ยโอกาสที่เขาจะได้เรียนรู้บางทีอาจจะน้อยแล้วเขาท้อไปก่อนนะครับการที่เรามาสร้าง
ค่ะ
Arise ขึ้นมาเนี่ยเรามี one hundred day plan
Day plan
อ่าตั้งแต่วันแรกที่น้องเข้ามาเนี่ยเราจะมีเรื่องของ onboarding ก่อนเนาะรับน้องเข้ามาว่าเออองค์กรเป็นยังไงโครงสร้างเป็นยังไงทั้งหมด
อืม
นะครับจากนั้นเนี่ยในแต่ละวันนะครับในช่วง ร้อย วันแรกเนี่ยเขาจะเรียนรู้ว่า process ขององค์กรเป็นยังไง รวมทั้งว่าตำแหน่งที่เขาสมัครเนี่ยเขาต้องเรียนรู้ต้องทำอะไรบ้างทั้งหมดนะครับไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเข้ามาถึงปุ๊บ
อืม
you เรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง คือเรามี course training ให้ด้วย ร้อย วันเนี่ยเราจะมีการประเมินทุกๆ สอง อาทิตย์ ว่าน้อง happy หรือเปล่ากับสิ่งที่น้องเรียนรู้อยู่นะครับสิ่งอะไรที่ขาดไปหรือสิ่งอะไรที่น้องคิดว่าควรจะมีนะครับก็จะมี
อืม ค่ะ อืม
mentor คอยประกบอยู่ตลอดเพราะว่าของ
อืม
Arise เองเนี่ยเราไม่ไม่มีหน่วยงานที่เรียกว่า เอช อาร์ เนาะเราเป็นเป็น people experience เพราะเราโฟกัสเรื่องของคนเป็นหลัก ส่วนตัวเนี่ยมองว่าถ้าเดิมทีเนี่ยถ้าน้องๆจบใหม่เนี่ยเข้ามาทำงานเนี่ยแล้วไม่มี mentor ไม่มีเรื่องของการ build นะครับหรือว่าสร้างเขาเนี่ยบางคนเนี่ยเข้าไปถึงทำงานปุ๊บไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้าง
ตกใจหลงทางอืม
เออไม่เข้าใจหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ท้อบางทีก็คิดว่าอันเนี้ยไม่ใช่แนวของเขาละเขาก็จะออกนะครับแล้วก็ไปทำอย่างอื่นแทน
อืม
ซึ่งตรงนี้เราเสียบุคลากรแบบเนี้ยเรียกว่าเยอะมากๆในประเทศของเรา
ค่ะ อืม
นะครับตรงนี้เองก็จะเป็นสิ่งที่เรียกเรียกว่าเหมือนกับ incubator
อืม
นะครับให้กับน้องๆจบใหม่
อืม
นะครับที่จะต้องการที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองในสายงานพวกเทคโนโลยีต่างๆ ตรงนี้
ซีจะบอกได้ไหมคะว่าหัวใจสำคัญของ Arise by INFINITAS นี่คือเรื่อง people เลย คือเรื่องคนเลย
ใช่ครับ mainly ของ Arise เนี่ยก็คือเรื่องของคน เรามองเรื่องคนเรื่องของ
อืม
talent เป็นสำคัญ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกับเรื่องของคน
อืม
เพราะเราต้องการสร้างบุคลากร
อืม
ที่มีความเก่งในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ
อืม
ตัวคนเนี่ยมันเป็นเหมือน foundation เนาะที่จะขับเคลื่อนตัวแพลตฟอร์ม เพราะถ้าคนไม่มีศักยภาพพอจำนวนคนไม่พอเนี่ยการที่จะทำแพลตฟอร์มให้ใหญ่
อืม
และแพลตฟอร์มที่ดีมันทำได้ยากเนาะการที่จะผลักดันแพลตฟอร์มใหม่ๆออกมาในตลาดเนี่ยค่อนข้างยากแล้วก็บางทีอาจจะมีปัญหาด้วยซ้ำใน long term
อืม ค่ะ ถ้าอย่างนั้นถามดีกว่าว่า แล้วคนแบบไหนที่ Arise จะเลือก
อย่างแรกเลยคือเราต้องการคนที่ใช่
ค่ะ
เนาะคนที่ใช่ของเราก็คือคนที่มี attitude แล้วก็มีเป้าหมายแล้วก็ goal เดียวกันกับเรา
อืม
เพื่อที่จะพัฒนาประเทศนะครับให้มันทัดเทียมกับคู่แข่งตอนนี้ในปัจจุบันเนาะเพราะมีหลาย
อืม
ๆ ประเทศที่จะ emerge ขึ้นมาจีนนี่ไปแล้วแน่ๆแล้วตอนนี้ที่เรามองก็คือเวียดนามเนาะ
อืม ค่ะ
ตอนนี้เราก็แข่งนอกจากแข่งกับคู่เทียบแล้วเนี่ยประเทศรอบข้างเนี่ยเราต้องแข่งกันเองภายในประเทศด้วย
อืม
เนาะเพราะตอนนี้ก็คือมีการที่จะ talent war แล้วกันในการที่จะดึง
อืม
คนข้าม เพราะด้วยที่ว่า Arise เองมันเป็น joint venture เนาะกับทาง Accenture เพราะฉะนั้นเนี่ยภาษาที่ใช้
อืม
communicate แล้วกันภายในองค์กรเนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษซะส่วนใหญ่
อืม
นะครับก็จะเป็นการฝึกฝนด้วยอีกแบบหนึ่งคือการที่เป็น
ค่ะ
joint venture เนี่ยมันมีข้อดีอันหนึ่งคือมันจะมีโปรแกรมที่เรียกว่า exchange program แล้วกัน
ค่ะ
นะครับในการที่เราจะ exchange คน Arise เนี่ยข้ามไปทำงานอยู่ที่ Accenture ในต่างประเทศนะครับหรือว่าข้ามไปทำงานที่ Infinitas ก็ได้
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้มันจะเป็นการแลกเปลี่ยน knowledge แลกเปลี่ยนที่การคิดวิธีการทำงานกันด้วยนะครับ
อืมอืมอืม
รวมทั้งเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น แล้วเราก็ยังมีสิ่งที่เรียกว่า Spoke Hub แล้วกันอยู่ที่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นทางจีนหรือว่าเวียดนามที่เรา plan
Spoke Hub นี่คืออะไรคะ
ก็เป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าเป็น virtual แล้วกันตอนนี้เนาะเรามองเป็น virtual ก่อน virtual company ที่อยู่ต่างต่างประเทศ
อื
เพราะนั้นเราก็สามารถรับคนที่เป็นคนชาตินั้นๆนะคนต่างประเทศทำงานกับเราได้
ม เข้ามาทำงาน แล้วก็ work แบบรีโมทได้
ใช่ ตอนนี้เราสามารถ work remote ทำที่ไหนก็ได้แล้วตอนนี้นะครับ
อืม
เพราะว่าตัว Arise เองเนี่ยทำงานตอนนี้เรียกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่เป็น
อืม
remote
อู้เหรอคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่เป็น remote working หมดเลย
ใช่ ส่วนใหญ่ work from home กัน หรือว่าทำที่ไหนก็ได้
ค่ะ อา
นะครับ แต่ก็มีการมาจอยกัน เพราะเวลามัน brainstorm เวลาคิดไอเดียใหม่ๆอะไรเงี้ยก็จะมาเจอกัน
แล้ววันนี้ถามได้ไหมคะว่า Arise เนี่ยมีทีมงานทั้งหมดเลยเนี่ยประมาณกี่คนแล้วคะ
ตัว Arise เองเนี่ยจริงๆมันจะมีบางส่วนเนาะที่มาจาก Infinitas ด้วย
ค่ะ
เป็นส่วนเริ่มต้นเนาะแล้วก็บางส่วนเนี่ยมาจากทาง Accenture
ค่ะ
เพื่อที่เข้ามาในช่วงเริ่มต้น
ผสมกันอยู่
อ่าผสมกันอยู่ แต่ถ้าบอกว่าพนักงานตอนนี้ที่เรารับมาเนี่ยปีแรกเนี่ยเรา plan ที่จะรับ สองร้อยยี่สิบสอง คน
โอ้โหสองร้อยยี่สิบสอง
อ่า
คนนี่คือเยอะมาก
แต่ตอนนี้เราได้มาเนี่ยที่ on board แล้วเนี่ยเจ็ดสิบ
ค่ะ
นะแล้วอยู่ใน process ที่กำลังจะ on board อีกประมาณสามสิบ
ค่ะ อืมค่อยๆทยอยใส่เข้ามาเรื่อย
นะครับซึ่ง ใช่ใช่แต่ ห้า ปีเนี่ยเราต้องได้ หนึ่งพันห้าร้อย
ๆ ห้า ปีกะเติบโตมีบุคลากรหนึ่งพันห้าร้อย
หนึ่งพันห้าร้อย
คนกองทัพเลยค่ะ
ใช่ ใช่ เป็นคำถามที่ดีนะ เรามองว่าน้องๆทุกคนเนี่ยมีไอเดียเนาะ
ค่ะ
สามารถที่จะทดลอง คือเรามี sandbox ให้ มันจะมีหน่วยที่เป็นเขาเรียกว่าอยู่ใน strategy แล้วกัน ก็เป็น tech sandbox ตรงนั้น
อืม
ใครมีไอเดียก็คือเข้าไปคุย
อืม
คุยเสร็จแล้วก็ขอคนจาก Talent Hub อ่าเราจะมี Talent Hub อยู่ซึ่งคนตรงนั้นก็เข้ามาช่วย
อืม ก็จะ make diversity ในกลุ่มอืม
ในการที่จะมาทำตัว ใช่ ตัว prototype ตัวอะไรอย่างนี้ แล้วก็มา pitching ให้กับผู้บริหาร
อ่า
นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นผู้บริหารภายในแบงก์เอง หรือว่าผู้บริหารที่อยู่ข้างนอกแบงก์ก็ได้
ค่ะ
มีหลาย ๆ ตัวที่ที่เกิดขึ้นแล้วก็กำลังทำอยู่ณปัจจุบันเหมือนกัน
โอ้ ถือเป็น culture แบบใหม่ๆ
อ่า
เหมือน Google อะไรอย่างนี้เลยเนอะที่เขาแบบว่าจะ brainstorm
ใช่ หลายๆตัวที่อยู่บนเป๋าตังก็มาจากความคิดน้องๆละกัน ที่เขาลองทดลองทำทดลองออกไอเดียมา
อืม
แล้วก็เราก็ให้โอกาสเขาทำเลยนะครับแล้วลอง
ค่ะ อืม
test ดูแล้วก็คุยกับลูกค้าว่าเออเขาสนใจหรือเปล่า
ค่ะ
นะพอสนใจปุ๊บเราก็เอาขึ้นเป๋าตังครับ คือมองเหมือนกับเป็น Tech Army มากกว่า
อืม
เพราะว่าทุกคนเนี่ยเราทำงานด้วยกัน
ค่ะ
เนาะเวลาเราล่าเหยื่อเราล่าด้วยกันทั้งหมดเราจะไม่ล่าคนเดียว
อืม อืม
เนาะทำงานเป็นทีม ทุกคนเป็นจิ๊กซอว์แล้วกันที่จะมาเติมเต็มกันและกัน
ค่ะ
หน้าที่ของหัวหน้าคือดึงศักยภาพของน้องออกมา ในจุดที่เขาแข็ง
อืม
อ่าไม่ใช่จุดที่เขาด้อยตรงนั้นเนาะเพื่อที่มาเติมเต็มภาพให้เต็ม
แผนในอนาคตในการที่จะเป็นทิศทางของการเติบโตของ Arise by INFINITAS คืออะไรคะ
เรื่องแรกเลยคือเราต้องสร้างคนที่เป็น talent ก่อนเนาะไม่ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือว่า site ต่างๆที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยจากนั้นเองเนี่ยเราจะมองเรื่องของแพลตฟอร์ม
อืม
ที่เป็น large scale platform แล้วกัน แล้วก็เป็นเรื่องของ
อืม
service นะครับไม่ว่าจะเป็น professional service เอง หรือว่าจะเป็นเรื่องของ service ในเรื่องของแพลตฟอร์มเองตรงนี้เพื่อที่ทำให้ตัว
อืม
Arise เองเนี่ยสามารถที่จะขยายและเติบโตไปได้ในอนาคตอีก
อืมโอเค
ครับ
สุดท้ายค่ะ อยากให้ฝากถึงคุณผู้ชมที่กำลังดูอยู่นิดนึง อยากให้ทำความรู้จักมุมมองของ Arise by INFINITAS ในวันนี้ค่ะ
ก็ตัว Arise by INFINITAS นะครับก็ตอนนี้เปิดรับนะครับพนักงานนะครับน้องๆนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องๆจบใหม่เองนะครับหรือว่าเป็น Talent นะครับที่ทำอยู่ในสายงานต่างๆนะครับก็ตรงนี้สามารถเข้ามาจอยทางตัว Arise เองได้นะครับตัว Arise เองเนี่ยก็จะเป็น Company ที่เรามองเรื่องของคนสิ่งสำคัญเป็นแกนหลักเลยขององค์กรนะครับเราต้องการที่จะพัฒนาบุคลากรพัฒนาคนนะครับพัฒนาให้เป็น Talent แล้วก็ช่วยให้ประเทศเราเนี่ยสามารถก้าวเข้าสู่ยุคดิจิตอลนะครับแล้วก็แข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านและนานาประเทศได้นะครับตรงนี้นะครับถ้าสนใจก็เข้ามาจอยกันที่ Arise ได้นะครับตอนนี้มีทั้ง
ช่องทางไหน
Facebook ของ Arise นะครับแล้วก็จะมีทั้งอีเมลด้วยมีเว็บไซต์ด้วยนะครับตรงนี้ครับรวมทั้ง LinkedIn ก็มีเหมือนกันนะครับ
ฟังแบบนี้แล้วนะคะ <laughs> อยากเข้ามาจอยด้วยเลยค่ะ รู้สึกว่าเป็นบริษัทที่น่าสนใจมากๆนะสำคัญคือจริงๆซีเชื่อว่าหลายๆคนพูดบ่อยแล้วค่ะ ว่าคนไทยมีความสามารถค่ะแต่มวยดีต้องมีเวทีให้ขึ้นชกนะคะซีเชื่อว่า Arise by INFINITAS วันนี้ได้ตอบโจทย์ของสิ่งเหล่านั้นแล้วว่าแพลตฟอร์มหรือ เอ ไอ Digital Transformation อะไรก็แล้วแต่เริ่มต้นจาก people ค่ะ เริ่มต้นจากคน ถ้าเราเริ่มต้นจากการให้ความสำคัญในการสร้างคน แล้วคนเหล่านี้ก็จะไปสร้างเครื่องมือที่มาช่วยสร้างชาตินั่นเองนะคะ วันนี้รู้จักกับ Arise กันแล้ว ขอบคุณพี่เก่งมากๆเลยขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ